สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่ นิยมพระเครื่องแล้วก็ ของสะสมนะครับ นิยมพระเครื่องเครื่องรางของขลังของสะสม ของเก่าโบราณวัตถุนะครับ คลิปนี้ผม ขอนำเสนอเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ วิชาความรู้ ที่ท่านกำลังรับชมอยู่ขณะนี้ คนโบราณเขาเรียกว่า ตะกั่วพันปีนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับ ก็อายุก็น่าจะถึงพันปีนะครับ เพราะว่า สนิม เกิดสนิมแดงนะครับ แล้วก็มีคราบ ไขขึ้นนะครับ ก็เป็นตะกั่วสนิมแดง อันนี้เป็นกรุที่กรุ ลั่นทมนะครับ ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แล้วก็จะให้ดูถ้าท่านใด ที่เพิ่งจะเป็นนักสะสม รุ่นใหม่หรือว่าน้องๆนะครับ ที่ อยากศึกษา เรื่อง พระ สนิมแดง พระกรุสนิมแดง พระตะกั่วสนิมแดงนะครับ ท่านก็สามารถหา บูชานะครับ ตะกั่วพันปีมาไว้ศึกษาเพื่อ เอาไว้ศึกษา สนิมไขนะครับ แล้วก็สนิมแดงนะครับ สนิมแดงถ้าเราได้ศึกษาจาก ตะกั่วพันปีแบบนี้นะครับ เราก็จะสามารถ เรียนรู้ความเก่า แล้วก็ คราบไขนะครับ แล้วก็ สนิมแดงของตะกั่วนะครับ ตะกั่วก้อนนี้นะครับ ผมเช่ามาจาก จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ขอแบ่งเช่า ชาวบ้านมานะครับ ก็ เขาก็หวงนะครับ ตอนแรกก็ไม่อยากจะให้ ก็ขออยู่ อ้อนวอนอยู่นานอยู่นะครับ เพื่อจะเอามาศึกษา แล้วก็ไว้สะสมนะครับ ตะกั่วพันปีนะครับ รูปลักษณะจะไม่เหมือนกันนะครับ บางก้อนก็ จะกลมนะครับบางก้อนก็ จะนูนความนูนความเตี้ยไม่เท่ากันนะครับแต่ว่า ขอให้เป็นของเก่านะครับเก่า แล้วก็ขึ้นสนิมแดงแบบนี้นะครับถ้าเรา ศึกษาจากตะกั่วก้อนนี้นะครับเราก็ ถือว่าเราจะเป็นครูบรรทัดฐานในการที่ จะดูพระเนื้อตะกั่วสนิมแดง ของเมืองกาญจนบุรีแล้วก็ของ จังหวัดลพบุรีแล้วก็พระกรุสนิมแดงกรุต่างๆ ของ เมืองไทยนะครับ ตะกั่วเหล่านี้ คนโบราณสมัยก่อนนะครับแล้วก็พระ ปรมาจารย์เกจิสมัยก่อนก็จะหล่อไว้เป็นก้อนๆแบบนี้นะครับ เพื่อที่เอาไว้หล่อพระร่วงพระท่ากระดานนะครับ เอาไว้หล่อพระร่วงพระท่ากระดานแล้วก็ บรรจุไว้แล้วก็แจก นักรบแจกทหารสมัยก่อนที่ไปรบ ยามศึกสงครามสมัยก่อนนะครับระหว่าง ทางกาญจนบุรีนะครับทางด่านเจดีย์สามองค์ทาง สังขบุรีทางเมืองกาญจนบุรีนะครับ ทีนี้เราก็ ผมก็จะมาชั่งน้ำหนักนะครับว่า น้ำหนักนะฮะ น้ำหนักก็จะประมาณเท่าไหร่นะครับ น้ำหนักมีกี่กรัมของตะกั่วสนิมแดงก้อนนี้นะครับ ก็จะชั่งน้ำหนักนะครับว่า มีกี่กรัมนะครับ หัวก้อนนี้ก็ น้ำหนักอยู่ที่ 46 กรัมนะครับ หลังจากนั้น ทาง หลวงพ่อ ที่อยู่จังหวัด กาญจนบุรีนะครับ อย่างหลวงพ่อนาถวัดศรีโลหะนะครับท่านก็ รู้ถึงคุณค่า ความ เป็นของเก่าแล้วก็ เป็นวัตถุที่ได้ผ่านการปลูกเสกในสมัยก่อนสมัยโบราณแล้วนะครับ หลวงพ่อนาถวัดศรีโลหะ ท่านก็จะเอามาปั๊มนะครับปั๊มเป็นพระ ท่ากระดานนะครับ ปั๊มเป็นพระท่ากระดานสำหรับ ให้บูชาเพื่อบูรณะวัดนะครับ ในสมัยนั้นนะครับ ก็น่าจะประมาณปี 2500 กว่านะครับ พระองค์นี้เป็นท่ากระดานหลวงพ่อนาถ นะฮะไม่มีทองนะครับ ไม่ได้ปิดทองแล้วก็ไม่มีชนังโลงปกติแล้ว พระหลวงพ่อนาถวัดศรีโลหะถ้าเป็นเนื้อพระท่ากระดานปั๊มนะฮะก็จะมีชนังโลงอยู่ตรงนี้แล้วก็ บางองค์ก็จะมีทองนะครับทอง ด้านหลังก็จะบุ๋มนะฮะ ก็จะมาปั๊มนะฮะใช้ตะกั่ว ก้อนแบบนี้นะครับ ก็น่าจะสร้างหลายพันองค์อยู่นะครับเพราะตะกั่ว ก็มีเยอะนะครับที่วัดที่ ถ้ำลั่นทมนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาชั่ง พระท่ากระดานหลวงพ่อนาถวัดศรีโลหะนะครับองค์นี้นะครับ น้ำหนักก็กี่กรัมนะครับก็คงจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะ น้ำหนักอยู่ที่37นะ ก็ตีเป็น38กรัม นะครับ 37.79 กรัมนะครับน้ำหนักของพระกระดานที่ ท่านได้รีดนะฮะเอาตะกั่วแบบนี้ มารีดนะครับแล้วก็ปั๊มเพื่อเป็นพระ ท่ากระดานนะครับ แล้วก็มีพิธีพุทธาภิเษกหมู่ที่ วัดศรีโลหะนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็ตะกั่วก้อนนี้ก็น้ำหนักอยู่ที่ 46 กรัมนะครับรวมทั้ง เศษวัสดุอื่นๆนะครับก็46กรัมนะครับรวมทั้งเศษวัสดุอื่นๆ ถ้ามาชั่ง พระกระดานของหลวงพ่อนาถก็จะอยู่ที่37กว่ากรัมนะครับ ก็ถือว่าเวลารีดแล้วหลอมแล้วก็ เศษโลหะเศษทรายเศษอย่างอื่นก็อาจจะหลุดไปก็เหลือประมาณ 37.9 นะครับ ทีนี้ผมก็จะมาให้ดูพระท่ากระดานนะครับ ของหลวงพ่อลำไยนะครับ วัดทุ่งลาดหญ้า จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ อันนี้เป็นพระหล่อนะครับ องค์นี้เป็นพระหล่อ ส่วนหลวงพ่อนาฏเนี่ยจะเป็นพระปั๊มนะครับ หลวงพ่อลำไยก็จะเป็นพระหล่อ หลวงพ่อนาฏวัดศรีโลหะจะเป็นพระปั๊มนะครับ รีด ใช้ตะกั่วพันปี ที่เป็นก้อนนะครับ ที่เป็นก้อนแบบนี้นะครับ นำมารีดนะครับ แล้วก็ปั๊มเป็นพระนะครับ สำหรับ องค์นี้ก็ใช้หล่อนะครับ ก็สนิม นานแล้วนะครับ ปีสร้างปี 2535 นะครับ พิธีพุทธาภิเษกก็ หลายเกจิอาจารย์ที่มาร่วมนะครับ ทีนี้เราก็จะมาชั่งนะครับ มาชั่งดูนะฮะก็ ระหว่างพระปั๊มนะครับ พระรีดแล้วก็ปั๊ม แล้วก็อันนี้มาหล่อก็โลหะ เศษขี้ตะกันที่อะไรก็ จะหายไปก็เหลือ 31.75 นะครับ อันนี้เป็นของหลวงพ่อลำไยนะครับวัดทุ่งลาดหญ้า จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ สร้างปี 2535 นะครับ ส่วนองค์นี้เป็นพระปั๊มนะครับ ปั๊มพิมพ์หน้าหนุ่มนะครับ ไม่มีทองนะครับ ไม่มีทองไม่มีทองไม่มีชนังโลงนะครับ ก็เป็นพระปั๊มนะครับ ปั๊มแล้วก็ตัด ปั๊มแล้วก็ตัดนะฮะด้านหลังก็จะมีรอยบุ๋ม รอยบุ๋มนี่เกิดจากรอย ที่เวลาปั๊มเนี่ยเครื่องก็จะปั๊มกระแทกให้บุ๋มลงไปเพื่อให้ได้ ส่วนตรงด้านหน้านะครับด้านพระหัตถ์ของด้านพระหัตถ์ของด้านฐานด้าน พระบาทเนี่ยจะให้คมชัดนะครับ เพราะว่าตรงส่วนนี้มีความสูงนะครับ มีความสูง ช่างก็ต้องมี เครื่องอัดตรงนี้นะครับ เป็นหลุม บางคนก็สงสัยว่าทำไมหลุมนี่เกิดจากอะไรนะครับ เพราะว่าก็ต้องมีตัวอัด ให้เป็นหลุมลงไปเพื่อ ตรงนี้มีความสูงจะได้คมชัดนะครับ หน้าตา ก็หลวงพ่อนาฏวัดศรีโลหะ ก็ถือว่าเป็นพระยอดนิยมไปแล้วนะครับ มีพิมพ์หน้าหนุ่มหน้าแก่ แล้วก็หน้า ฤาษีนะครับ ร้านผมติดถนนนะฮะเสียงมอเตอร์ไซค์ค่อนข้างจะเสียงดัง องค์นี้เป็นหน้าหนุ่มนะครับ มีหน้าหนุ่มหน้าแก่ หน้าฤาษีนะครับ จากตะกั่วพันปีนะฮะเป็นก้อนแบบนี้นะครับ หลวงพ่อนาคท่านก็ เอามารีดนะครับแล้วรีดเสร็จแล้วก็มาปั๊มนะครับ บางองค์ตะกั่วบางก้อนที่ยังไม่ได้ทำการล้างไม่ทำการขัดนะครับก็จะมีคราบไข คราบสีขาวคราบไขคราบดินติดก็ถือว่าสวยงามนะครับ พุทธคุณก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับเพราะว่าเฉพาะตะกั่วพันปีเป็นก้อนๆนี้ ผ่านการหล่อมาเป็นก้อนๆแล้วก็พุทธาภิเษก ก่อนแล้วนะครับก่อนที่จะเอามาหล่อเป็นพระท่ากระดานกลุ่มต่างๆของจังหวัดเมืองกาญจนบุรีนะครับผม ก็ขอจบคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าถือเห็นว่ามีประโยชน์นะครับมีคุณค่านะครับต่อพุทธศาสนาและ มีความรู้ที่จะ ถ่ายทอดสืบต่อๆกันไปนะครับ ก็ กดแชร์กดไลค์นะครับ เผื่อว่าคนอื่นบุคคลอื่น ท่านที่สนใจ พระเครื่องแล้วก็ สนใจสะสมนะครับก็จะได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ ในการสะสมพระเครื่องนะฮะ สกุลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น พระเหรียญนะครับพระเนื้อดินเนื้อชินเนื้อผงของวัดต่างๆก็มีความรู้ก็เอามานำเสนอ เพื่อแลกเปลี่ยน กันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ